สวัสดีครับ MoonLight Blade Mobile นะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีผ่าน dungeon บอสลัมเง็กแดนคมดาบยากด่านที่ 4 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าด่านนี้จะผ่านยากแค่ไหนนะแล้วก็มีวิธีผ่านยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ สำหรับบอสลัมเง็กเนี่ย ก็จะมีการ mark หัว วางดอกไม้นะเพื่อวางดอกไม้3คนนะ คนที่ ค่าเสน่ห์ของชุดแฟชั่นสูงสุด3คนนะ ก็ ใน skill ก็จะอธิบายว่าความงามที่สุด3คนก็คือค่าเสน่ห์มากที่สุด3คนเนี่ยจะโดน mark ให้วางดอกไม้นะเพราะงั้นเราสามารถเลือกได้ว่าใครจะเป็นคนทำ mechanic วางดอกไม้นะในช่วงแรกนะครับก็คือ คนที่ไม่ทำ mechanic วางดอกไม้เนี่ยให้ถอดชุดแฟชั่นออกให้หมดให้เหลือไว้3คนใส่ชุดแฟชั่นเนาะ3คนนั้นก็จะเป็นคนวางดอกไม้แต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีการช่วยเพื่อนที่วางดอกไม้เนี่ยจะโดนล็อกเพื่อนคนที่ไม่โดนดอกไม้เนี่ยต้องไปช่วยแล้วถ้าเกิดว่าเราช่วยคนที่โดนดอกไม้แล้ว เราก็ต้องเป็นคนวางดอกไม้แทนนะครับ
โอเคเดี๋ยวปัก เดี๋ยวปัก
ตอนนี้ผมก็ต้องถอดชุด
เลขให้ก่อนเนาะ
แฟชั่นออกนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนวางดอกไม้เนาะ ตอนนี้ก็ mark จุดวางดอกไม้ตามสีนะ เลข2สีเหลืองเลข3สีฟ้าเลข5สีแดงก็ให้วางตรงนี้เลยนะครับ
โอเค ก็มีคุณโตสีเงินแทงนะอันนี้
ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นแท้งเนาะ
ก็แทงก็ยืนขาตายตรงเนี้ยค่ะไม่ต้องแบบแล้วก็หลบ skill บอสก็พอแต่พยายามยืนให้บอสมันหันไปทางเนี้ยมันจะได้ไม่โดนเพื่อนแค่นั้นแหละ
แล้วดอกไม้เนี่ยก็ตามวางตามสีเลยนะครับเพื่อความง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวางไม่ทันวิ่งไม่ทัน ก็จำเป็นต้องวางที่อื่นเนาะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลย damage มันพออยู่แล้วแหละ
เปิดบอสมาก็จะโดนบอสรวบเข้ามานะ
เฮ้ยเรามีพระเจ้าสมุทร
รอบอสรวบก่อนเนาะ
damage มันต้องพอปืนใหญ่คนเดียวของ Syndicate
แล้วตรงเนี้ย หลังจากนี้จะกดเพลิงพิภพแล้วก็กด
มีปืนใหญ่ Syndicate
ท่าไม้ตายไปเลยก็ได้นะตรงนี้ติดบั๊กนิดนึงนะ
พอไว้
ไม่รู้เมื่อไหร่จะแก้เนาะ อันเนี้ยก็กดเพลิงพิภพแล้วก็กดท่าไม้ตายก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ
เราชินแล้วแหละ
ตอนเปิดบอสมาตอนแรกเลยเนาะเพื่อ damage จะได้ เยอะหน่อย จะได้ทำ damage ได้เร็ว ดอกไม้ก็ตอนนี้เป็นวางกันตามสีเลยนะสีฟ้าเลข 3สีเหลืองเลข2สีแดงเลข5ตรงนี้ก็
กูโดดนะ ระวังกงจักร
หลบดาบนะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราวางดอกไม้ให้ได้4ดอกอะ่ะเราจะได้บัฟวิ่งเร็วนะ ถ้าเกิดว่าได้5ดอกนี่ไม่แน่ใจว่า
วางดอกไม้ให้วะ
ได้เป็นบัฟ ป้องกันหรือเปล่านะครับ แต่ทางที่ดีก็ อย่างมากก็ไม่ควรจะเกิน4ดอก นะสำหรับดอกบัวตัวนี้เนาะ
วางดอกไม้นะโดดด้วย
ตัวนี้ก็
越容易
วงแดงเนี่ยให้คนที่โดนวงแดงกระโดดขึ้นไปเนาะ คนที่เหลืออยู่ คนที่ไม่โดนวงแดงจะได้ทำ damage ได้
我行走江湖的时候，
เลือดบอสเหลือ
เดี๋ยวสองรอบแล้วค่อยเด็ดให้
有许多
70% ก็เข้า
เพื่อนนะ วางสองรอบ
蓝玉是其中一个，而另一个叫做明月心。我的易容术是学自王怜花的版本，薛无
แอนิเมชัน ของบอส คนวางดอกไม้ก็
可不。
มีอะไรไม่มีอะไร
วางไปนะ
วางอีกรอบนึงแล้วโดดนะอันนี้น่าจะต้องโดด
ดอกไม้มา
โดดปะวะอ่ะ รอบนี้ไม่โดดไม่เป็นไรโดนนะเดี๋ยวช่วยดึงออกจากหัวเพื่อนหน่อยนะ
越
เฟสอันนี้ต้องช่วยเพื่อนเปลี่ยนคนถือดอกไม้นะ
越容易被人
เปลี่ยนคนวางดอกไม้นะครับ
ระวังกงจักร
ดาบออกมาแล้วนะ
越美的人
โดดค่ะโดดโดด
越容易被命运。
ดอกไม้ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีดอกไม้ม่วงหรือน้ำเงินนะครับ
วางดอกไม้วางดอกไม้
ดอกไม้ม่วงหรือน้ำเงินเนี่ยจะวางคู่กับตัวไหนก็ได้เนาะ วางได้กับทุกสีนะ
วางดอกไม้นะวางดอกไม้
至美而不恒长，
การให้เพื่อนด้วยค่ะ
ตัวนี้เป็นเฟสที่
世间万物
คนที่มีลูกศรชี้ลง
皆尽如
ยืนบังให้คนที่โดน mark นะคล้ายๆดันซิ่วทีวางซิ่วทีตัวที่มีหุ่นนะคล้ายๆกันนะ mechanic ตัวนั้น
ระวังกงจักรนะ
ดาบตัวนี้ จะเห็นว่ายืนอยู่จุดเดียวเนี่ยจะไม่โดนดาบมันจะแบบ เป็นจังหวะเดียวกันเนาะยืนอยู่ที่เดียวไม่ต้องขยับเนี่ย
越美的人
เราก็ไม่โดนนะ
โดดค่ะโดดโดดโดด
越容易被命运。
งั้นก็เลือกยืนจุดได้แล้วคนที่ โจมตีระยะไกลเนี่ยสามารถยืนทำ damage ได้เลยนะ
วางดอกไม้นะวางดอกไม้
ไม่ต้องหลบ
我曾经用蓝玉这个名字假装成一个采花大盗。
มาแล้ว 30% ตัว
วางดอกไม้
我遇到好看的人，
ต้องวิ่งตัวนี้ต้องช่วยกันนะใครโดนสีไหนให้วิ่งให้ทันนะครับ
无论男女，都会相邀去我的小筑，谈情喝茶，吟唱
ตัวนี้ยากตรงนี้นะ
看。
วุ่น วิ่งวุ่นกันนิดนึง
至于世人怎么看，
ดอกไม้ โดนดอกไม้ระเบิดนะถ้าเกิดว่าเหลือเยอะเนี่ยก็ตายยกตี้นะครับ
你忘了吗？我可是明月心，
เพราะงั้นเมื่อ เฟส30เนี่ยต้องทำให้ดอกไม้
从来不做其他人的事。
เหลือน้อยที่สุด
วางดอกไม้
谁若不满意，
เนาะ ตัวนี้ก็ปล่อยดาบออกมาอีกแล้วเนี่ยจะเห็นว่ายืนอยู่จุดหนึ่งเนี่ยไม่ต้องขยับเลยก็ได้นะ
ระวังกงจักรนะ
เลือกยืนดีๆสำหรับคนที่โจมตีไกลนะ ก็จะยืนทำ damage ได้ ตัวนี้
越美的人
โดดค่ะโดด
คนที่โดนต้องโดดนะ
越容易被命运所笼罩。
至美
ดอกไม้นะ
เฟด
而不恒长，
วางเสร็จก่อนนะวางเสร็จแล้วค่อยมา
ตัวนี้มาร์คหัว
世间万
กันให้เพื่อน
ยื
境界。
นกันให้เพื่อนนะ
สอนมากันเพื่อนหน่อย
คนที่มีลูกศรยืนกันให้คนที่โดนดาบเนาะ
越强
ช่วย หัวมาร์คเพื่อน
ดอกไม้
ช่วยเพื่อน
越死。
ก็คือไปการถือดอกบัวแทนดอกบัวน้ำเงินมาแล้วใส่สีไหนก็ได้เนาะ ให้คู่กับสีไหนก็ได้นะ
ระวังกงจักรนะ
รู้สึกว่าจะให้คู่กับสีแดงนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ให้วางสีดอกไม้สีแดงคู่กับสีน้ำเงินเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ถ้ามีใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไปด้วยนะครับ
越美越容易被命运。
โดด
เมื่อกี้วงแดง
你的心我之中，
เรียบร้อยนะครับ
将永远有我。
สำหรับ การผ่านครั้งนี้ก็ 44 นาที 28 วิ นะครับ ก็ขอบคุณปาร์ตี้ทุกคนนะครับที่มาช่วยลงนะครับ ถ้าเกิดว่า มี อะไรผิดพลาดตรงไหนหรือชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก็คือจากบอท เอามาใส่บอท
我喜欢长得美的人，只有真正的美人才能被我征服。
วางดอกไม้ก่อนนะ
越美的人
โดดนะ
越容易被命运所
ระวังกงจักรนะ วางดอกไม้ด้วย วางดอกไม้นะเตรียมโดดโดด
越美的人越容易被命运所
เตรียมเข้าเฟสสองนะ
我行走江湖的时候，有许多画面，蓝玉是其中一个，而另一个叫做明月心。我的易容术是学自王莲花的本领，
นี่เข้าเฟส2
วางดอกไม้วางดอกไม้
学无类。
เดี๋ยววางอีกรอบนึงแล้วเตรียมเด็ดนะ อีกรอบนึงแล้วเตรียมดึง
越惨的人，
ดึงให้เพื่อนด้วยค่ะดึงให้เพื่อนด้วย
越容易被越美的人，
โดด
越容易被命运。
ระวังกำจัด อืม วางดอกไม้วาง
越美的人，
โดดโดด
越容易被命运。至美而不合
โดดนะ คนที่มีลูกศรบังให้เพื่อนหน่อย
世间万物，尽皆如此。
ระวังกงจักรนะ
越美的人，
โดดนะอย่าลืมโดดอย่าลืมโดดนะ
越容易。我曾经用蓝玉这个名字假装成一个采花大盗。
วางดอกไม้ด้วยค่ะ
我遇到好看的人，无论男女，都会相邀去我的小筑，弹琴喝茶，吟唱舞蹈，好不快。至于世人怎么看我，你的心魔之珠，你忘了吗？我可是。